นำผ้ายันต์ ภาณยักษ์ แล้วก็เกจิห้าองค์ แจกทั่วประเทศ โดยที่ใครต้องการก็ แจ้งมาทาง Facebook นันทิโย ดอทคอม ได้ หรือมาพาไปชมก็ได้นะ เนี่ยบิ๊กแอ๊ดเนี่ยจะนำเสนอ แล้วก็ส่งเฟซมาทางเรา เราก็จะส่งไปให้แจ้งชื่อที่อยู่มาให้ชัดเจน เพื่ออะไรเพื่อผ้ายันต์ ภาณยักษ์ถือว่าเป็นผ้ายัน ใน ปีห้าเจ็ดเนี่ยถือว่าเป็นวัตถุมงคล ที่ยิ่งใหญ่นี่เข้าวิธีปลุกเสกมานับครั้งไม่ถ้วนแล้ว เป็นเป็นเป็นเหรียญเจ้าสัว ซึ่งเหมาะสำหรับ คำว่าเจ้าสัวนั้นก็คือ เป็น พระสำหรับคนที่จะเป็นเศรษฐีบ้างมีเงินทอง ก็ต้องมีหัวใจของความเป็นเศรษฐีอยู่สี่ข้อหนึ่งขยันสองรักษากัลยาณมิตรชีวิตพอเพียง อันนี้เราก็ได้โพสต์ไปในเว็บไซต์ของเราแล้วว่า ลูกสอนลูกมีธรรมะนี่ได้ประโยชน์กว่ามีเงินร้อยล้านพันล้านนะโยมนะ ถ้าลูกมีธรรมะอาตมาคาดว่าลูกโยมไม่คิด ฆ่า พ่อแม่ตายฆ่าน้องตายแน่นอนเพราะเขามีธรรมะ แต่ว่ามีเงินอาจจะ ฆ่าให้ตายเร็วก็ได้เพราะอยากอยากจะใช้เงินนะ อย่างนั้นคำว่ากัลยาณมิตรธรรมะนี่สำคัญ แล้วเศรษฐีข้อเสียคือชีวิตพอเพียง อยู่อย่างสมถะ ไม่เป็นหนี้เป็นสินใครเนี่ย ถือว่าเยี่ยมยอดที่สุดแล้ว นั่นก็ถือว่าในวัน มงคลวันที่สิบสาม เมษายนเป็นวัน ปีใหม่ไทยสงกรานต์ไทยเนี่ย วัดอินทรามก็มีสิ่ง ดีหลายอย่างที่จะแจก ญาติโยมท่านขอให้ญาติโยมได้เดินทางมาแล้วที่สำคัญยิ่ง ในวันที่สิบสามนั้นเรายัง มีลิ้นจี่นะโยมนะที่จะต้อนรับญาติโยมแม้กระทั่งแม่ครัวก็ทำแกงลิ้นจี่ แกงเป็ดย่าง ลิ้นจี่ใส่ลิ้นจี่ แล้วก็ทอดมันลิ้นจี่ยำลิ้นจี่เนี่ยเอาไว้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองเพราะนั้นก็ เตรียมตัวเตรียมใจมาวัดอินทรามได้เลยนะโยมนะขออวยพรญาติโยมทั้งหลายจงมีความสุขมีความเจริญความงอกงามไพบูลย์ในพุทธศาสนา มีวรรณะสุขะโภคะภระปฏิทานธนสารสมบัติคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดในชอบประกอบแล้วเรื่องขอความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จสมดังมโนรสความปรารถนาทุกประการเถิดขอเจริญพร ยันพานยักษ์ แล้วก็เกจิห้าองค์ แจกทั่วประเทศ โดยที่ใครต้องการก็ แจ้งมาทาง เฟซบุ๊ก นันทิโย ดอทคอม ได้ หรือมาพาไปชมก็ได้นะ เนี่ยบิ๊ก แอ๊ด เนี่ยจะนำเสนอ แล้วก็ส่งเฟซมาทางเราเราก็จะส่งไปให้แจ้งชื่อที่อยู่มาให้ชัดเจน เพื่ออะไรเพื่อผ้ายันต์ ภาณยักษ์ถือว่าเป็นผ้ายัน ใน ปีห้าเจ็ดเนี่ยถือว่าเป็นวัตถุมงคล ที่ยิ่งใหญ่นี่เข้าวิธีปลุกเสกมานับครั้งไม่ถ้วนแล้ว มีวันนาสุขะโภคะภระปฏิทานธนสารสมบัติคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดในชอบประกอบแล้วเรื่องขอความปรารถนานั้นจงพันสำเร็จ จงพันสำเร็จสมดังมโนรสความปรารถนาทุกประการเถิดขอเจริญพร